นะครับวันนี้ที่มาไลฟ์สดนะครับวันนี้เราจะไลฟ์สดเกี่ยวกับแนวทางนะครับของงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาซึ่งก็ถือว่าเป็นการส่งท้ายปีนะครับซึ่งปีนี้ เราก็ถือว่าประสบความสำเร็จไม่เยอะนะครับกาฬสินธุ์ครับสวัสดีคนบ้านเดียวกัน ก็วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องธูปปู่จะวิเคราะห์ให้แล้วก็จะวิเคราะห์หลายคนนะถามอาจารย์นะว่าอาจารย์หนูขอแบบทุนน้อยหน่อยหนูอยากมีเงินกลับบ้านปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย นะครับ ผมก็จะให้ไปตัวเดียวเลยนะครับเป็นการวัดใจด้วยนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่า คลิปนี้นะครับแล้วก็สวัสดีพี่หนูปอครับนอนดึกด้วยกันอีกแล้วเราวันนี้คลิปนี้เป็นเพียงความชอบความเชื่อส่วนบุคคลนะครับซึ่งผมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่แนะนำให้เล่นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับและผมก็ขอยืนยันตรงนี้ต่อหน้าผู้คน หนึ่งพัน คนทางช่อง TikTok และก็ทางช่องอื่นๆเกือบ สามพัน คนว่าผมไม่รู้ว่ามันจะออกอะไรนะครับแล้ววันนี้ เราไม่ได้มาไลฟ์สดเพียงแค่บอกแนวทางนะครับเราก็จะพาสวดมนต์เหมือนเดิมนะครับบทสวดที่จะนำมาสวดก็ชื่อว่าบทขอขมากรรมนะครับการสวดบทขอขมากรรมเนี่ยมันช่วยเรื่องอะไรอันนี้ต้องบอกก่อนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับบทขอขมากรรมนี่ช่วยเรื่องชีวิตใครติดขัดการงานการเงินทำอะไรก็ติดขัดปีนี้มันไม่ดีอ่าซื้อเลขกับมิตรสุยยังเสียอาจารย์จะพาสวดนะครับใครสวดแล้วก็อาจจะทำให้ชีวิตมันดีขึ้นราบรื่นขึ้นเป็นการแก้กรรมเราไปทำแต่บุญแต่เราไม่เคยตัดกรรมเลยนะครับมันทำให้เวลาเราไปซื้อ หอยวเนี่ยเราก็ไม่ถูกนะมีแต่เฉียดมีแต่สุยนะครับ <laughs> นะครับมีแต่เฉียดมีแต่สุยมีแต่อะไรนะครับบางคนก็สวดแล้วก็อาจจะไม่ได้ถูกแนวถูกเลขหรอกแต่ว่าก็ไปดีขึ้นอย่างอื่นนะครับเนาะก็จะพาสวดแล้วก็ไม่ได้พูดกันนานหรอกวันนี้ผมขอไลฟ์ไม่นานเพราะว่าวันนั้นผมมาโอ้โหปาไปเที่ยงคืนแล้วเราไม่ไม่ถูกหวยกันนะ อ่างวดที่แล้วถามว่ามันเข้าไหมงวดที่แล้วมันไม่เข้านะครับอืม งวดที่แล้วมันไม่เข้านะงวดก่อนนู่นเข้านะครับ นะแต่ว่าถามว่าคนยังดูอาจารย์น็อตตี้ไหม คนก็ดูเหมือนเดิมนะครับแล้วก็คนก็ด่าเหมือนเดิมนะครับพาสวดและพารวยด้วยค่ะผมก็สัญญาว่างวดนี้ผมจะพยายามเอาให้ได้นะครับเพราะว่า ผมก็เบื่อนะกับการโดนด่านะครับ แต่อาจารย์น็อตตี้เนี่ยผมก็ไม่เข้าใจทุกคนเหมือนกันนะว่าผมเนี่ย ให้ก็ให้ไม่ถูกนะงวดเมื่อกี้แต่งวดนี้คนก็ยังดูเหมือนเดิมผมลงคลิปไปรู้ไหมทุกคนคนดูเท่าไหร่ห้าล้านแล้วอ่ะห้าหกล้านแล้ว นะ งวดก่อนเท่าไหร่งวดก่อนสิบกว่าล้านทั้งที่มัน ถามว่าแล้วคนด่าเยอะไหมคนด่าก็ครึ่งหนึ่งสิครับอืมคนด่าก็ครึ่งหนึ่งแต่คนรักก็ครึ่งหนึ่งเหมือนกันก็มือมือกันนะครับแต่ว่าที่หลายคนดูอาจารย์ก็เพราะว่า หลายคนก็เคยถูกกับอาจารย์ไหนใครเคยถูกกับผมบ้างครับคอมเมนต์หน่อยถูกไม่ถูกไม่รู้แต่ที่แน่บอกก่อนเบอร์ออกค่ะไม่เหมือนเพจอื่น นี่พี่คนนี้เม้นดีมากใครเคยถูกกับอาจารย์บ้างครับ นะครั้งหนึ่งเราเคยถูกด้วยกันถ้าย้อนไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่มีใครไม่รู้จักอาจารย์นอตตี้หรอก นะครับเพราะปีนั้นคือเราปังมากเช่นไอ้เก้าหนึ่งกุ้งเน่าไอ้เก้าเก้าเจ็ดนะจำได้ไหมสมัยนั้นอ่ะสมัยอาจารย์กระโดดดีใจโหแล้วก็มาแปดที่แปดไม่มาโดนด่าทั่วประเทศนะครับใครเคยถูกเก้าเจ็ดเก้าบ้างจำได้ไหมนะขอบคุณที่ไม่ลืมนะครับขอบคุณที่ไม่ลืมอาจารย์ครับตอนนี้ผมแย่มากครับอยากกลับบ้านปีใหม่ ผมจะพยายามทำให้ได้ครับพี่วันเนี้ยนะจำได้ครับเก้าหนึ่งกุ้งเน่า นะเจ็ดห้าเจ็ดโอ้โหสมัยนั้นสมัยแรกๆเลยสมัยนั้นคือปังมากซึ่งผมต้องบอกว่าผมก็ดีใจนะที่ช่วงหนึ่งผมเคยช่วยทุกคนไว้ไว้หลายงวดเลยตอนนั้นนะครับช่วงนี้มันอาจจะเข้าบ้างหลุดบ้างสวัสดีอาจารย์พี่นงบอกคิดถึงอาจารย์มากๆตลอดครับ ปีใหม่ว่าจะมาไหว้ปู่จะได้เจอไหมเจอครับปีใหม่ผมลงทุกวันสวัสดีพี่สมัยครับสวัสดีครับสวดทุกวันเลยพี่สมัยบอกว่าอ่านอ่านคอมเมนต์ไม่ค่อยทันขอโทษนะครับ ถูกค่ะหลายงวดเลยไม่ถูกก็ไม่เคยเฟลมันต้องมีบ้างเนี่ยนะครับคอมเมนต์ที่น่ารักจะเม้นประมาณนี้นะครับ อ่าทุกคนอาจารย์ไลฟ์อยู่สิบช่องนะมันต้องขออภัยด้วยนะครับเคยถูกเก้าหนึ่งค่ะแล้วก็ ผม ได้โพสต์ถามทุกคนไปแล้วแหละว่า ผมเนี่ยอาจารย์อื่นเนี่ย เวลาเขาให้เข้าเขาจะดังมากๆถูกต้องไหมแล้วพอเขาไม่ให้เข้า เขาจะ drop ลงเลย แต่อาจารย์นอตตี้เนี่ยถึงตอนนี้ไม่ดังแต่คนก็ยังพูดถึงตลอดผมเข้าใจนะว่าทำไมคนถึงพูดถึงผม ทั้งที่ผม ก็ไม่ได้เก่ง ขอบคุณพี่หนูปอครับไม่ได้เก่ง ไม่ได้แม่นเหมือนเดิมแล้วช่วงนี้อาจจะถึงขั้นแบบแย่เลยก็ว่าได้นะครับอืม แต่ที่ทุกคนชอบผมผมเข้าใจว่าหนึ่ง ให้ฟรี ไม่ต้องเข้าบ้านเข้ากลุ่มถูกต้องไหมไม่เคยแม่นหลังออกนะครับถูกก็บอกว่าถูก ไม่ถูกผมก็บอกว่าไม่ถูกไม่เหมือนบางที่อื่น เวลา ถูกเนี่ย เอ้ยเวลาลงเนี่ยอีกตัวหนึ่งพอออกแล้วอีกตัวหนึ่งโหพี่คนนี้เดี๋ยวผมขอปักหมุดหน่อยพี่คนนี้ ทุกคนขออ่านเมนนี้แป๊บหนึ่งเวลาถูกเคยขอบคุณอาจารย์มั่งไหมเวลาไม่ถูกบากันด่าค่ะอย่าไปสนใจพี่ถูกตลอดตอนออกเก้าเจ็ดเก้าพี่ถูกสามแสนสองพี่พันนีจิตเจือจุน เห็นไหม ไอ้งวดเก้าเจ็ดเก้าเนี่ยพี่เขาถูกสามแสนสอง รู้ไหมว่างวดนั้นคนถูกเยอะที่สุดเท่าไหร่ เจ๊โบโคราชถูกไปแปดล้าน ถ้าใครเคยดูไลฟ์สดผมผมไลฟ์สดๆเลยเจ๊โบโคราชผมจำชื่อได้เลยแกถูกไปแปดล้านไม่รู้แกซื้อเท่าไหร่ บักเก้าเจ็ดเก้านี่แหละหรือบักเก้าหนึ่งกุ้งเน่าหรอผมจำว่าได้ แต่พี่พี่คนเมื่อกี้แกแกถูกสามแสนสอง บางคนก็ถูกห้าบาทบางคนก็ถูกสิบบาทบางคนก็ไม่เคยถูกเลยก็มี เพราะตรงนี้ มันอยู่ที่ดวงชอบตรงที่ออกปุ๊บให้เลขใหม่เลยนะครับหลายคนมีอาจารย์นอตตี้กับอาจารย์ ที่ให้ฟรีขอบคุณครับ ชวนเข้าห้องแล้วขายของให้ ชอบอาจารย์ค่ะให้ไม่ถูกไม่ถูกไม่แก้ตัวเลขค่ะหวยไม่เข้าเป็นเรื่องปกติแล้วผมก็มั่นใจว่าสวัสดี หนึ่งพันห้าร้อย คนช่องนี้ช่องนี้ หนึ่งพันเอ็ด ช่องนี้สองร้อย ผมก็มั่นใจว่า มาจิเว่าอย่างว่าลืมพี่น้องโอ้ย ลืม <laughs> ขอไป ผมแก่แล้วแน่เลยเคยถูกเก้าหนึ่งกุ้งเน่าสองร้อยโอ้ยลืม <laughs> ทุกคนจุดทูบแรงจุดแล้วครับลืมลืมลืมโอ้ย เถ่าตะหน่อยเดี๋ยวเนาะข่อยกำลังสีเบาอย่าง แล้วผมเนี่ย นะครับ ออนอตให้แบบจริงใจชอบขายดีกว่าต้องรอเข้ากลุ่มนะครับแล้วตอนนี้ผมดังพี่ๆเชื่อไหมว่าตอนนั้นถ้าผมเก็บเงินค่าเข้ากลุ่มพี่ๆว่าผมรวยไหม เออสมัยเก้าเจ็ดเก้านะเก็บคนละบาท คนมาคนมาขอเข้าร้านคนก็ได้ละล้านหนึ่งถ้าเก็บคนละสิบบาทก็ได้สิบล้านเก็บคนละร้อยก็ได้ไปร้อยล้านถูกต้องไหม ถ้าถ้าเก็บคนละพันล่ะ ก็ได้ไปพันล้าน ใช่ไหม แต่ผมก็ไม่ได้ทำผมเนี่ยออกปุ๊บผมให้ปั๊บเลยทำไมผมออกปุ๊บถึงให้ปั๊บเพราะว่า ผมต้องการที่จะให้ฟรีให้ทุกคนรู้ไว้ว่าเฮ้ยผมให้ฟรีนะผมไม่ได้มีผลประโยชน์นะจริงๆผมจะลีลาดึงก็ได้ดึงเกมเช่น คุณอยากได้งวดหน้าไหมล่ะ คุณมาซื้อของผมก่อนสิ เดี๋ยวผมให้เข้าห้องแล้วค่อยไปดูในนั่นผมทำได้นะแบบนั้นแต่ผมให้ไปเลยเนี่ยเหมือนตอนนี้ผมให้ไปหมดแล้วแต่บางคนก็ยังมารอดูไลฟ์สดเหมือนเดิมนะครับอ่าเพราะผมให้ฟรีจะได้รู้ว่าผมไม่ได้มีเจตนาอะไรนะครับผมให้ด้วยความจริงใจจริงๆผมให้ไปก็คือออกปุ๊บผมให้ปั๊บเลย แล้วผมไม่แม่นหลังออกงวดเมื่อกี้ไม่เข้าผมยอมรับเลยครับแต่งวดงวดก่อนหน้านั้นมันเข้านะเข้าทูบใช่ไหม อ่ะ แล้วงวดนี้นะครับฟังผมนะครับผมชอบอะไรฟังเลยนะผมจะเล่าเลย อาจารย์เนี่ยมักซีพี่น้อง นะครับอาจารย์นี่มักซี นะครับ อาจารย์นี่มักซี นะ พี่คนนี้บอกบอกเธอได้ตัวอย่างอ่ะผมขอบล็อกออกเลยนะครับ เพราะอะไรผมก็กำลังจะพูดเนี่ยนะครับถ้าพี่รีบพี่ใจร้อนพี่กดออกไปนะครับ เนาะเพราะว่ามันมันก็พูดไปเรื่อยๆ นะครับ อ่ะอาจารย์นี่มักซีมีซีอย่างแน่ ซีเจ็ด อ่ะผมอ่ะให้ให้เวลาจดนะจดข้างนอกอย่าพิมพ์ตัวเลขลงนะอย่าอย่าพิมพ์ตัวเลขใครพิมพ์ตัวเลขเดี๋ยวผมบล็อกนะ นะครับ ใครรอได้ก็ดูนะครับรอไม่ได้เราต้องกดออกไปนะอาจารย์ก็เหนื่อยเหมือนกันมานั่งไลฟ์เนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าผมว่างนะผมก็ไม่ว่างเหมือนกันนะครับมานั่งไลฟ์ให้เนี่ย นะครับใจเขาใจเรานะครับบางคนจะรีบถ้ารีบเราก็ออกไปก่อน นะครับ อาจารย์นี่มักซีมีซีอย่างแน่ตัวแรก สี่เจ็ด อ่ะ ซีอย่างนี้แล้วบัดนี้สี่เจ็ดสี่หก อ่ะฟังเด้อจดเอาเด้อบัดนี้ สิว่าข่อยบ่บอกจักเทีย อาจารย์รู้ใจลูกศิษย์ สี่เจ็ดสี่หก เจ็ดหกอ่า แม่นแม่นครับมืออื่นสี่เจ็ดสี่หกเจ็ดหกสี่สองแล้วก็สี่ห้าอ่ะจดไปก่อนตอนนี้จดไปก่อนห้าโตจดไปก่อนเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเน้นให้ อ่ะซาซาเอาไม่อีกเทื่อหนึ่งซาซา สี่อาจารย์มักส่วนโตสี่เจ็ด สี่หก เจ็ดหก สี่สองแล้วก็สี่ห้า อ่ะซาซาอีกทีหนึ่งขอบคุณพี่ วี เค ครับมาส่งของขวัญนี่แล้ว C อาจารย์มัก สี่เจ็ด สี่หก เจ็ดหก สี่สองแล้วก็สี่ห้า โอเค สี่เจ็ดสี่หกสี่สองแล้วก็สี่ห้า สามที่นั่ง สี่เจ็ดหกกับสี่เจ็ดสองแค่นี้พอ สี่เจ็ดหกสี่เจ็ดสองจบ จบไหม ทีนี้ทูบอ๋อมีทูบไหมอาจารย์ได้ครับเดี๋ยวให้ดูดูเอาได้ไหมเดี๋ยวผมเอาให้ดูมันมันดูได้นะ มันดูได้ นะครับเดี๋ยวผม ผมจะวิเคราะห์ให้อีกทีหนึ่งว่าทำไมสี่เจ็ดมันเด่นมากนะครับเดี๋ยวผมจะลองคำนวณให้อีกทีหนึ่งว่าเอ้ยทำไมมันเด่นมากผมก็ทำไปทำมามันเด่นจริงนะเดี๋ยวผมลองดูอีกรอบหนึ่งนะ อ่ะผมให้ช่องนี้ดูก่อนนะมันมีหลายช่องนะทุกคนผมก็ ไม่ไหวนะช่องนี้รอแป๊บแป๊บหนึ่งใครมาไม่ทันบ้างไม่ทันพิมพ์ไม่ทันให้หน่อย อืม ทันไหมเมื่อกี้ทันไหม สองพันแปดร้อยคนดูทันไหม ทันบ่พี่น้อง ไม่ทันค่ะ ใครไม่ทันครับ แคปนะ
ทุ่มเทเท่าไร แต่เหมือนยังดีไม่พอ
ผมเห็นสามหาแปดพี่น้องธูปปู่ เห็นเหมือนกันไหม ใครชอบธูปปู่ ส่วนมากธูปปู่เข้าเข้าบ่อยกว่านะ เข้าบ่อยกว่าชุดใบใบแดงเรานะ อัดคลิปด้วยตอนเป็นเจ เดี๋ยวไลฟ์สดเลยครับ
ฉันมันก็ดีได้แค่นี้ ให้ดีกว่านี้คงไม่ใช่ฉัน ขอโทษที่ฉันเป็นอย่างที่ต้อง